สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำน้ำพริกมะเขือเทศเนาะ มีใส่ไข่เจ้า ข้างนี้ใส่ไข่เนาะ น้ำพริกมะเขือส้ม แบบบ้านๆ แบบธรรมดานี่แหละเจ้า ไปเจ้าป้าดาวไปทำมันน้ำพริกมะเขือส้มก่อนเนาะ ใส่น้ำมันลงไปเจ้า ใส่ไข่เจ้า ถ้าบ้านไผ่บะหมี่เนื้อก็ใส่ไข่ แต่ข้างนี้ป้าดาวบ่ใส่เนื้อเนาะ เนื้อหมูอ่ะเจ้าอู้ถึงนั่นนะ ใส่ไข่ก็อร่อยเจ้า เดี๋ยวต้องเพิ่มมะเขือเทศมันเละๆกันนะ มันนะเจ้ามาตำน้ำพริกมะเขือส้มมะเขือเทศอีกแล้ว ทำหลายๆสูตรเจ้าอร่อยทั้งนั้น เคยกินมาได้หมดแล้วเจ้า เปลี่ยนใส่นั่นใส่นี่ผมนะ เคยกินมาได้หมดแล้วอีกอะ เอาน้ำปลาร้าใส่ไปเจ้า พอละเจ้าใส่แต่น้ำปลาร้าปลาร้าเนาะ จะไปใส่เยอะเจ้า เพราะป้าดาวทำแบบแบบบ่ค่อยเผ็ดนะใส่พริกนิดเดียว เพราะว่าจะเอาให้ป้าป้ากินตัวอะกะ ขอใส่เกลือเจ้าใส่เกลือ เอาซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดหนึ่งเจ้า พอละ ใส่ไข่นี่นะเจ้า เวลากินกับข้าวสวยนะเจ้า อร่อย อร่อยมันจะมันเนาะ นี่ไข่จะเยอะกว่าอันมะเขือเทศ คนเจ้าคนให้ไข่มันด้างเจ้า บ่มันคนมาได้เนาะ อร่อยนะเจ้า ทำกันดู ถ้ากลัวมันมาอร่อยจะไปทำอย่างเยอะเจ้า ลองดูไข่ละใบหนึ่ง มะเขือเทศลูกใหญ่สักลูกหนึ่งก็พอละ ลองทำกิน ผู้สูงอายุอะเจ้ากินดีเนี่ย แต่บอกควรทำเผ็ดเนาะ เพราะเปิ่นมีเขี้ยวมันก็ <coughs> น่ากินนะเจ้า บ่ควรให้มันด่างน้ำ เพราะว่าเราต้องกินกับข้าวสวยเจ้า ใส่ผงชูรสไปเจ้า จะกับผักก็ได้ บักกับก็ได้เจ้า ทำสูตรนี่นะ จะตักลาดข้าวสวย เอาจ้อนตักกินตักกินแบบนั้นก็ได้เจ้า แทนป้าดาวเป็นเจ้าใส่ข้าวสวยเนาะผักปกติกับเจ้าเพราะว่าเอาทำแบบไข่เพชรนะเจ้า อร่อย คนญี่ปุ่นกินนะเจ้า แต่เราทำใส่พริกนิดเดียวกับแบบเผ็ดเจ้า เพราะป้าดาวใส่พริกหมอหัวในมือนะ จ้อนซาเจ้าเนี่ยป้าดาวใส่พริกอะ ปนอาลาดเข้ากินเนาะ อร่อยนะเจ้า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำพริก มะเขือส้ม ดอกบรอกโคลีลวก ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ